ลำไยคริสตัลสายพันธุ์ไหน ที่ไม่เหมาะจะนำมาปลูกในเขตภาคกลางของประเทศไทย สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่สวนตาทายยายเอ๋อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี วันนี้ผมจะพา ไปชมผลไม้หายากชนิดหนึ่งที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ ผลไม้ชนิดนี้เป็นผลไม้จากต่างประเทศครับ เขาจะมีถิ่นกำเนิด จาก ประเทศอินโดนีเซียครับ แล้วก็จะปลูกมากในแถบภาคใต้ของประเทศไทย ผลไม้นี้ มีชื่อเรียกว่า ลำไยคริสตัลครับ บางชื่อเขาจะเรียกว่ามาตัว หรือกาซัน แต่ในเมืองไทยเราเราจะเรียกว่าลำไยคริสตัลนะครับ ลำไยคริสตัลจะมีหลายสายพันธุ์ครับ คือเขาจะมีสีแตกต่างกันไป จะเป็นสีเขียว สีม่วง สีเหลือง สีแดง ก็แล้วแต่ครับ แต่ละสีก็จะมีแยกสายพันธุ์ไปครับ แต่ในเขตแถบภาคกลางของเราเนี่ยฮะ ซึ่งผมอยู่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย จะมีบางสายพันธุ์ที่ เจริญเติบโตได้ดี ติดดอกออกผลนะครับ แต่ก็จะมีบาง สายพันธุ์ที่ไม่เหมาะที่จะเอามาปลูกใน แถบภาคกลางนะครับ ลองไปชมครับ มีสายพันธุ์ไหนบ้างครับ ลำไยคริสตัลที่ผมนำมาปลูกที่สวนตะไทยเอ ก็จะมีทั้งหมด สามสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์แรกก็คือ ต้นนี้ครับ ก็คือสายพันธุ์ม่วงไข่ไก่ ลำไยคริสตัลต้นนี้ เขามีอายุประมาณสองปีหกเดือนครับ ที่เขาโตเร็วก็เพราะว่าเขา เป็นต้น ติดตาครับ โดยต้นตอเขาจะเป็นต้นตอของต้นสาย ซึ่ง รากเขาจะแข็งแรงหา อาหารได้เก่งนะครับ แต่ผลของต้นสายมันเล็ก ไม่สามารถจะทานได้ ก็จะเอา ลำไยคริสตัลสายพันธุ์ ม่วงไข่ไก่นะครับ มาติดตาต้นนี้ ต้นนี้ดูเติบโตแข็งแรงนะครับ ถึงแม้ว่า จะมีอายุแค่เพียง สองปีหกเดือน ต้นสูงเป็นพุ่มขนาดใหญ่ สูงก็ประมาณ ห้าเมตรได้แล้วครับ และที่สำคัญถึงเขาจะอายุยังน้อยครับสองปีหกเดือน แต่เขาก็ออกดอกแล้วนะครับ ออกดอกมา สวยงามเลยครับ ดังนั้นลำไยคริสตัลสายพันธุ์ม่วงไข่ไก่ ผมถือว่าสามารถปลูกได้ใน ภาคกลาง โดยเฉพาะในจังหวัดนนทบุรีให้ติดดอกออกผลได้นะครับ ลำไยคริสตัลอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ผมปลูกไว้ คือสายพันธุ์ม่วงจัมโบ้ ลำไยคริสตัลต้นนี้ครับเขาเป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับไม่ใช่ต้น ติดตาเหมือนสายพันธุ์ม่วงไข่ไก่ เขาก็เจริญเติบโตดีครับ ต้นสูงก็ประมาณห้าเมตรเหมือนกันครับ ต้นแข็งแรง และลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ต้นนี้นะครับ เขาติดผลแล้วครับ ตอนนี้เขาเริ่มมีผล อ่อนออกมาแล้วนะครับ ตอนที่ ผลเขายังอ่อนอยู่เนี่ย ก็จะเป็นสีเขียวนะฮะ แต่พอผลเขาเริ่มสุกแก่เต็มที่แล้วเขาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง สายพันธุ์ม่วงจัมโบ้เนี่ยผลเขาจะกลมฮะต่างกับม่วงไข่ไก่ ซึ่งผลเขาจะรี ลำไยคริสตัล ม่วงจัมโบ้ต้นนี้มีอายุ ประมาณสองปีแปดเดือนครับ ผมถือว่า เขาสามารถปลูกได้ดีในเขตภาคกลางนะครับ ซึ่งเขาติดผลเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น สายพันธุ์ที่น่าเอามาปลูกในเขตภาคกลางของเราครับ ส่วนลำไยคริสตัลต้นนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ เขียวแอปเปิลครับ ซึ่งเมื่อเขาสุกแล้วเนี่ยเขาจะผลเขาจะเป็นสีเขียวและมีขนาดใหญ่ คล้ายๆกับแอปเปิลลูกเล็กๆนะครับ ลำไยคริสตัลต้นนี้ผมปลูกมา สี่ปีเศษแล้วครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ แมงอีนูนนะครับชอบมาทานใบเขามากเลยครับ แต่ละใบของเขา จะพุนไปด้วย รูต่างๆครับที่แมงอีนูนมามามา เจาะกินนะครับ อีกปัญหาหนึ่งของสายพันธุ์ เขียวแอปเปิลนะครับ ใบอ่อนเขาครับจะไม่ทน แสงแดดร้อนๆนะครับ พอเจอแสงแดดร้อนๆปุ๊บเนี่ย ใบอ่อนเขาจะไหม้ทันทีเลยครับ แต่เขาก็จะพยายาม แตกยอดอ่อนออกมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้ เขามียอดออกมาเยอะ เยอะมากนะครับ เยอะเกินไป จนบางทีเป็นการแย่งอาหารกันเองอะครับ ผมได้พยายามกางสแลนเพื่อ ลดความร้อนให้กับ ต้นลำไยคริสตัลต้นนี้ครับแต่ก็ไม่เป็นผลฮะ เขาทนความร้อนไม่ได้ฮะ โดยสรุปแล้วผมมองว่า ต้นลำไยคริสตัลสายพันธุ์ เขียวแอปเปิลนะครับ ไม่เหมาะที่จะนำมาปลูก ในเขตภาคกลางครับโดยเฉพาะ ที่สวนของผมนะครับที่สวนตาทายยายเอ๋ซึ่งอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรี หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ